ชายหนุ่มของเรา ในการโชว์ผ้า <laughs> คุณชายหนุ่ม
มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ใช่
ลูกค้าไม่ยินใช่ไหม
ไม่พอ ไม่ได้ยินเดี๋ยวพูดเอง
เอาไหมไหม
ไม่ไม่ไม่ ให้พูดเลย
ตัวนี้นะลูกค้าขาต้องบอกเลยว่า งานไหมพรมของเราเป็นตัวปังที่สุด เป็นตัวปังที่สุดเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านเปลี่ยนปักหมุดให้หน่อยนะเปลี่ยนปักหมุดให้หน่อยค่ะตัวนี้มารีวิวกันต่อเป็นงาน ดับเบิลยู สาม เอ็ม เค ดับเบิลยู สาม งานไหมพรมของเราต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ หามาเยอะเท่าไหร่นะก็ไม่เคยพอไม่เคยเพียงพอต่อลูกค้าเลย เป็นงานที่แบบว่า พยายามแล้วทุกๆปีขอให้มากขึ้นมากขึ้นสะสมให้มากขึ้นยังไงก็ไม่พอ
สะสมตั้งแต่ต้นปี
ใช่เรียกได้ว่าสะสมกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะลูกค้าขาแต่งานตอนนี้ก็คือแบบเกลี้ยงเรามาดูงานตัวนี้ดีกว่างานไหมพรมตัวนี้ตัวนี้ขอแจ้งรหัสเลยค่ะลูกค้าขาขอเริ่มรีวิวได้เลยนะจ๊ะ เอ็ม เค ดับเบิลยู สาม ค่ะงานเสื้อไหมพรมนะ เอ็ม เค ดับเบิลยู สาม ตัวนี้เป็นงานมังกี้ ขอแจ้งก่อนเลยนะว่างานตัวนี้เขาจะเป็นงาน อ่าเกรดแบบว่าหัวกลางหางลูกค้าขางานจะมีตำหนิค่อนข้างอ่าประมาณเยอะกว่าของ เค ดับเบิลยู อี หน่อยปกติเราจะตีให้ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เราจะตีให้ถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าขาแต่ว่ามันก็ราคาดี เป็นงานราคาดีแล้วดูนี่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยงานถักมือมีมาอีกแล้วไหมพรมตัวนี้เขาก็มีทั้งแบบว่างานแบบเส้นเล็กเส้นใหญ่นะงานถักละเอียดอะไรแบบนี้ลูกค้าขาก็คือมีให้ลุ้นเลยแบรนด์ก็มีออกให้ลุ้นเหมือนเดิมแต่ตามที่แจ้งเลยนะคะตำหนิงานเนี่ยเราจะตีให้อยู่ที่ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณอาจจะมีแบบว่างานแบบขาดรูไปบ้างนะคะลูกค้าขางานเปื้อนไปบ้างเปื้อนก็สามารถเอาไปซักได้อันไหนที่มันขาดเป็นรูเล็กรูน้อยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าลูกค้าสามารถเอาไป ดี ไอ วาย เองได้นะไปปักเป็นแบบดอกมงดอกไม้หรือหาอะไรมาติดได้เลยนะงานตัวนี้ก็ยังสามารถใครทำได้สามารถเอาไปทำราคาได้ พูดอะไรวะงงใครทำได้สามารถเอาไปทำราคาได้พูดไปแล้วก็งงหมายถึงว่าสำหรับใครที่แบบว่า ชอบ ดี ไอ วาย อ่ะงานเสียฉันทำได้ฉันเอาไปทำกำไรได้อยู่นะแนะนำเลยตัวนี้ ขออนุญาต
ราคาถูกอยู่แล้วคัด่
ใช
คัดหัวขายไม่กี่ตัวก็กำไรแล้วก็ก็ก็ได้ทุนคืนแล้ว
ตัวเนี้ย ใช่ค่ะอย่างที่พี่เบนซ์บอกเลยตัวนี้งานราคาถูกอยู่แล้วนะคัดหัวขายยังได้เลยลูกค้าขาสำหรับใครที่แบบว่าคาดหวังว่างานจะสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าขาแอดมินขออนุญาตเลยตัวนี้ไม่ได้สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะว่าเราเป็นงานมือสองนะตำหนิตามที่แจ้งเลยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใครทำได้เอาไปทำงานขาดเสียอะไรอย่างเงี้ยขาดรูนิดหน่อยนะลูกค้าสามารถเอาไปทำเอากำไรได้เลยต้องบอกเลยว่ายิ่ง ดี ไอ วาย ได้ยิ่งสร้างกำไรได้ขออนุญาตแจ้งราคาเลยแล้วกันแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นงานมังกี้ค่ะรหัส เอ็ม เค ดับเบิลยู สาม ของเรานะคะเสื้อไหมพรมค่ะงานหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าค่ะราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นกระสอบรีวิวนะรับไปเลยส่วนลดอีกห้าร้อยบาท รีวิวรับส่วนลดไปอีกห้าร้อยบาทเลยนะคะใครอยากได้สามารถ ซี เอฟ กระสอบรีวิวเข้ามาได้เลยงานตัวนี้เขาก็จะคละไปเลย feel แบบว่าไหมพรมที่แฟชั่นอะแล้วแบบมีสวมหัว มีแบบ คอเต่าติดไปมี hood ติดไปบ้างแล้วแต่กระสอบนะคะมีงานเสื้อคลุมโอ้โหงานแฟชั่นงานมีงานเสื้อคลุมติดไปงานเสื้อกั๊กอาจจะมีติดไปคือตัวนี้เขาก็รวมไปเลยนะคะลูกค้าคะเนี่ยเห็นไหมคอเต่ามาอย่างเงี้ยคอเต่ามาอีกแล้วแล้วก็งานใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลย งานสวยลูกค้าขางานสวยตำหนิมี หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าโอ้ยยี่สิบอะไรตีให้ยี่สิบห้าเลยตีให้ยี่สิบห้าไว้ก่อนลูกค้าค่ะใครเจอตำหนิน้อยกว่านั้นก็คือปังมากๆแต่ว่าเราตามที่แจ้งเลยราคาถูกๆแบบนี้ลูกค้ามันทำได้ลูกค้าเอาไปคัดงานหัวเนาะเหมือนที่บอกเอาไปแต่งนู่นนี่นั่นให้งานมันดูอัพราคาได้ทำกำไรได้เลยนะคะ จำนวนตัวกระสอบนี้แอดมินตีให้อยู่ที่ประมาณนะประมาณสามร้อยตัวบวกลบ แล้วแต่ว่าแต่ละกระสอบจะออกงานหนางานบางอันไหนจะออกมากกว่ากันนะคะ ใครอยากได้นะลูกค้าสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย ดับเบิลยู สาม ตัวนี้สี่ สองพันห้าร้อย บาทฉันจะไป สี่พันห้าร้อย อีกแล้ว สองพันห้าร้อย บาทงานหนึ่งร้อยกิโลค่ะลูกค้าค่ะสวยๆเลยอ่ะ Uniqlo มาค่ะ แบรนด์มีออกให้ลุ้นเหมือนเดิมมีออกให้ลุ้นเหมือนเดิมตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่น มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนเดิมเลยค่ะโอ้โห ดูแน่นๆเลย จำนวนแน่นๆเลยนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์เนี้ยนะก็จะมีงานต่อนะเอ้ยเรายังไม่ปิดเดี๋ยวเราให้ไลฟ์ไลฟ์เดียวเลยนะเหลืออีกสองงานลูกค้าค่ะใครที่รอรีวิวงานแจ็คเก็ตกันหนาวเด็ก ของเกาหลีเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวแอดมินจะมาเปิดรีวิวให้แล้วก็ตามด้วยงานแจ็คเก็ตชามัวเนาะรอติดตามได้เลยโอ้โหสวยมากเลย เนี่ย งานสวยนะคะลูกค้าค่ะใครทำได้เอาไปทำเลยเอาไปขายทำกำไรเลยแล้วก็แนะนำนะสำหรับใครที่ เอาไปขายอยากให้ได้กำไรเยอะๆนะแนะนำว่าให้เอาไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มซักอบนะคะลูกค้าขาแล้วก็รีดนะงานน้องจะฟูและจะดูสวยดูใหม่เลยค่ะตัวนี้แนะนำเลยเนี่ยงานสวยมากสีเหลือง มีแบบว่าเสื้อคลุมเสื้อคลุมทั้งมีกระดุมและไม่มีกระดุมไปเลยนะ งานคือคละทรงคละแบบไปเลยค่ะลูกค้าขาสวยๆเลยนะ ย้ำรหัสอีกรอบเลย เอ็ม เค ดับเบิลยู สาม ของเราหนึ่งร้อยกิโลราคา สองพันห้าร้อย นะคะกระสอบรีวิวยังว่างส่วนลดไปอีกห้าร้อยบาทใครอยากได้จัดไปเลยจัดไปเลย อือหือ จำนวนแน่นเหมือนกันนะเขาอัดอัดมาเนี่ย คละชายคละหญิงไปเลยนะลูกค้าขาตัวนี้ใครที่ไม่อยากได้งานกระสอบรีวิวอยากได้เป็นงานกระสอบใหม่เอาไปเปิดลุ้นนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยหลังบ้านนะแต่ว่ากระสอบใหม่ขอแจ้งเลยว่าจะไม่ได้ส่วนลดห้าร้อยบาทนะส่วนลดห้าร้อยบาทจะได้แค่กระสอบรีวิวเท่านั้นค่าส่งนะคะลูกค้าขาขนส่ง business นะภาคกลางก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเหนืออีสานห้าร้อยห้าสิบบาทภาคใต้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะพื้นที่พิเศษอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทข้ามกงข้ามเกาะนะลูกค้าขาบอกเลยว่าราคาเนี้ยสู้ได้ยังไงก็สู้ได้ราคาดีมากๆเลย สองพันห้าร้อย ถูกมากๆ โอ้โหงานจำนวนแน่นๆเลย คนดูเยอะมากลูกค้าปังมากวันนี้คนแบบว่าช่วงหน้าหนาววัน บางคนก็ยังแบบมีวันหยุดเนาะยังหยุดอะไรนะชดเชยนะลูกค้าว่างๆอยู่มาดูไลฟ์สดมา ซี เอฟ งานกันได้หรือว่าสั่งงานหลังบ้านได้เลยวันนี้โกดังเราเปิดทำกันปกติเช้ามานี่คือแทบไม่ได้พักเลย เช้ามาแทบไม่ได้พักเลยลูกค้าแน่นๆเลยนะหน้าหนาวนี้บอกเลยว่างานหนาวออกดีมากแล้วก็เมื่อเช้านี้นะทางหน้าเพจเราได้โอ้โหแบรนด์มา Golden Bear ทางหน้าเพจนะคะเราได้อัปเดตงานอ่างานหนาวมาให้ลูกค้าแล้วอัปเดตสต็อกใครที่อยากเล่นงานหนาวแต่ไม่รู้ว่าทางโกดังเหลืองานอะไรบ้างนะเหลือหรือว่าอยากเล่นงานหนาวแต่ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ลองไปดูสต็อกหน้าเพจของเราได้นะเราจะรวมทุกป้ายไว้ให้ลูกค้าแล้วทางหน้าเพจทั้งแบบว่างานโปรโมชั่นหน้าหนาวงานแบบว่าที่ยังมีสินค้าอยู่แต่ว่าบางงานอ่ะที่ลงไปแล้วอ่ะตอนนี้มันก็ยังมีทยอยหมดไปบ้างแล้วนะคะลูกค้าขายยังไงก็ดูเสร็จแล้วก็เช็คกับแอดมินหลังบ้านอีกที โอ้โหเนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบบว่าไหมพรมแบบบางไหมพรมหนาคะไปนะลูกค้ามันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นตัวหนาทั้งกระสอบนะตัวบางก็มีติดไปบ้างเนี่ยไหมพรมเส้นใหญ่
คิดว่ามันคอยด้วย
นี่มีติดผ้าพันคอไปบ้างลูกค้าค่ะงานไหมพรมเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็คือเอาไปรุ้นได้เลยเดี๋ยวให้เฟิร์สเปิดงานต่อไปเลยเตรียมตัวเปิดงานต่อไปให้ลูกค้าได้ชมกันต่อ เรียกได้ว่ามาแบบรวดเดียวให้ลูกค้าดูแบบจุกๆเลยไม่ต้องแบบปิดเข้าปิดออก
ตัวที่ดูสีพื้นเยอะๆ
ใช่ตัวเนี้ยเขาจะเน้นไปทางแบบว่าโทนสีพื้นสีสุภาพค่อนข้างเยอะมันก็จะเป็น feel แบบว่าโทนหน้าหนาวอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงนะลูกค้าสีสันเขาจะไม่ได้แบบว่าออกสีสันจัดจ้านเยอะแยะอะไรมากมายนะลูกค้าสามารถเอาไปคัดเอาไปรุ้นโทนกันได้ ฟีดรวมฟีดรวมฟีดรวมไม่ได้เปิดค่ะลูกค้าขาฟีดรวมไม่ได้เปิดนะจ๊ะงานฟีดรวมเหมือนสินค้าจะใกล้หมดแล้วแล้วก็หนึ่ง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 สามนี่ก็เหมือนจะหมดแล้วด้วยยังไงลูกค้าลองเช็คสต็อกกับแอดมินดูนะแล้วก็หรือไม่งั้นก็ขอดูรีวิวตัวเก่าไปก่อนก็ได้นะคะวันนี้จะไม่ได้เปิดงานฟีดรวมเลยค่ะลูกค้าขาใครมีใครรองานเด็กอยู่บ้างไหม มีใครรองานเด็กอยู่บ้างไหมเตรียมตัวเลย เดี๋ยวจะเตรียมตัวพาไปดูงานเด็กต่ออันนี้ งานไหมพรมฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาให้ชมคร่าวๆนะ เป็นงานรหัส MK W สาม เสื้อไหมพรมร้อยกิโล ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ กระสอบรีวิวยังว่างพร้อมจัดส่งยูนิโคลมาค่ะ กระสอบรีวิวยังว่างพร้อมจัดส่งกับส่วนลดอีก ห้าร้อย บาท หรือใครอยากได้กระสอบใหม่สามารถ
มันโดนเยอะเนี่ย
ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะโอ้โห โชว์มาแบบว่าเกินครึ่งแล้ว แต่ก็ยังดูแน่นๆอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปงานต่อไปเลย เป็นงานเด็กกันบ้างปะไปงานเด็กกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลย ย้ายกล้องก่อน โอ้โหสี